อ่าสวัสดีครับสวัสดีตอนบ่ายอ่า สำหรับสวัสดีสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมทาง ช่อง YouTube ต้อมรถไถซิ่งศรีสะเกษครับ เอานี้นะครับมันอยู่กับ หน้างานนะครับสิบ สิบแปดไร่ หน้างานนี้นะครับก็คือเจ้าของนา ให้ทำนะครับเป็นถนนตรงนู้นเนาะ เป็นถนนไปนู่นถึงนู่นนะครับ รอบนาสิบแปดไร่นี่ครับรอบมาตรงนี้แล้วก็ปรับพื้นที่ด้วย อยู่กับ เอ็ม ห้าพัน เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็เริ่มเก็บงานแล้วครับ ตอนนี้ก็ปรับที่ไปด้วยครับ สำหรับนู่นก็ ไคโอตีครับห้าสิบแรง กำลังรื้อคนาครับก็คือ บิ้งนั้นนะครับก็จะ เอามาเป็น งานเดียวนะครับบิ้งเดียว ก็คือ น่าจะเสมอต้นต้นไม้เนาะโคนต้นต้นข่อยอ่ะ มานี่ครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับที่เหลือตรงนี้นี่ไม่ได้ทำก็คือ รอแมคโครนะครับมาขุดเป็นโคกหนองนา ตรงนี้ที่ไม่ได้ปั้นก็คือ มันจะเป็นฝั่งคลองไส้ไก่ครับเป็นถนนเข้าไปถึงนู่นแล้วก็จะมีขุดบ่ออีก ตัวนี้ รอแมคโครครับ วันนี้ก็เป็นงานรถไถครับก็คือนู่นทำถึงนู่นครับ ประมาณต้นยูคาตัวนู้นใกล้ๆครับ ก็น่าจะอยู่ยาวครับน่าจะอยู่ยาวกับงานนี้ น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งอาทิตย์ครับสองคันครับ คันเดียวไม่ไหวครับคันเดียวไม่ไหวงานยักษ์งานช้างครับ อยู่กับเอ็มห้าพัน อ่านี่ครับก็เริ่มเก็บงานแล้ว แต่ทำยากนิดนึงครับก็คือ มันจุดไฟไม่ค่อยไหม้นะครับ เห็นไหมมันจุดไฟไม่ไหม้ มันมีแต่หญ้าหวายเนาะ พี่น้อง มันเก็บงานยากครับเวลาเราเก็บกลับนี่ มันมีแล้วก็จะนี่มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเสมอไม่เนียนเนาะ อ่าแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปถ่าย ไคโอติกนะไม่มีไม่มีคนถ่ายครับ ไม่ไม่มีไม่ได้เอา ขากล้องมาด้วยเนาะ ยังไม่มีเลย เอฟ ซี เอฟ ซี ครับรับชมเยอะๆติดตามเยอะครับ เผื่อมีตังค์ซื้อขากล้องเนาะ ถ้าเดี๋ยวจะเจอขากล้องคนจนนะครับเอาไม้ เอาไม้ปักแล้วเอายางรัดเนาะ อ่าตอนนี้จะเป็นบิ้งหนึ่ง เอาละมาถึงนี่ครับจะเป็นบิ้งหนึ่ง เหนื่อยครับเหนื่อย แต่ก่อนนี่ นางานนี้จะเป็นเป็นกี่งานเนาะ ผมเกี่ยวอยู่ หนึ่งสอง สี่ห้างานครับงานเล็กๆทำเป็นงานเดียว น่าจะอยู่ประมาณเกือบสองไร่งานนี้ครับ ทำยากนิดนึงครับมันจุดฟางไม่ไหม้เนาะมีหญ้าหวายเยอะ เก็บงานมันไม่ค่อยเก็บละเอียดได้ครับ อ่า อ่า อ่าผมจะ อ่าฝาก ใครรับชมเนาะถ้าหมูน้อยรับชมเดี๋ยวให้ผมเสร็จงานนี้นะครับผมจะเอาโรตารี่มาปั่นหน้าเขาอยู่ผมไม่ถ่ายไว้เขาจะปั่นค่าหญ้าไหวเขาก็ถามอยู่ผมว่าให้เสร็จงานนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะรีวิวครับช่วงนี้ยังปรับที่อยู่ครับยังยังยากอยู่เนาะ สำหรับหมูน้อยก็ขอโทษด้วยนะครับว่า จะ เอามาปั่นวันสองวันนี้แหละครับว่าจะถ่ายคลิป ว่า จะปล่อยให้เห็นหมูน้อยแกหานะครับ หมูอะไรนะหมู หมูเห่าหมูน้อยเห่าเครื่องอะไรอ่ะนะครับนะช่อง YouTube เนาะ ก็ ขอโทษขอโทษด้วยครับ ยังยังไม่มีเวลารีวิวเลยสำหรับโรตารี่โชคชัยนะครับ อ่าเมตรเก้าสิบ แกแกไปหาเนาะ แกไปหาอยู่ไหนผมดูคลิปแกอยู่ผมก็เลยคอมเมนต์ว่าผมจะปล่อยนะครับโรตารี่ ของโชคชัยเนาะ มันเมตรเมตรเก้าห้า ถามว่าทำไมผมถึงปล่อยมัน ผมไม่หาของสองเมตรยี่สิบไม่ได้ครับ ผมซื้อรถคันนี้มา ผมได้เลยตัวนั้นมาใส่ เวลาเราเลี้ยวเลี้ยว มันเหลือจะเหลือรอยล้อนะถ้าเราเลี้ยวแคบๆสำหรับ เอ็ม ห้าพัน มันก็กว้างเนาะ ผมเลยอยากได้สองเมตรยี่สิบ ก็ไปดูแล้วครับว่าจะเอาของใหม่ เราจะปล่อยตัวนี้ให้ถ้ามีคนซื้อนะครับในราคาสามหมื่นสาม ต่อรองได้ครับ ไม่ปิดไม่ไม่บังนะครับก็คือ ลูกปืนครับผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วลูกปืนผมก็เปลี่ยนใหม่หมด ก็ใบมีด ใช้ได้อีกสองสองปีสามปีครับถ้าถ้าใครเอาไปเนาะ ใบมีดก็เปลี่ยนแล้วก็ยังเหลือเยอะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูโซ่ผมก็จะเปลี่ยนอีกครับปีนี้ผมจะเปลี่ยนโซ่ใหม่กับ ถอดไว้นะ ถอดอยู่ว่าโซ่กับสเตอร์นะข้างบนเนาะมันอยากสึก ก็คือผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนแล้ว ผมจะไปปั่นเอา ใครสนใจอ่ะ ทักมาเลยครับทาง YouTube ก็ได้เม้นมาข้างล่างใครสนใจทิ้งเบอร์โทรหรือถามผมก็ได้ผมจะทิ้งเบอร์โทรให้เนาะ ถามมาครับใครสนใจโรตารี่ ของโชคชัย ก็ ถือว่าเกือบใหม่นะหัวหน้าก็ไม่อยากให้ขายครับพ่อไม่อยากให้ขายเนาะแกว่ามันซ่อมดีแล้ว มันเหมือนของใหม่ เหลืออย่างเดียวครับสองอย่างที่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยโรตารี่ตัวนั้นก็คือ เฟืองอะสเตอร์ตัวตัวบนเนาะ กับโซ่ ก็ว่าจะเปลี่ยนครับ ซื้ออะไรมาแล้ว ส่วนเดือยหมูเดือยอะไรเปลี่ยนหมดครับ ดีหมดแล้ว แต่ ในใจก็ไม่อยากขายเนาะ แต่ผมลำบากตอนผมเก็บงานครับรถมันใหญ่มันเหลือรอยล้อเวลาปั่น เก็บงานอยากลำบากก็ดึงถอยมาเก็บ มันเสียเวลา อยากได้สองเมตรยี่สิบครับ มันถ้าสองเมตรยี่สิบมันจะพอดีมันด้านซ้ายมันจะโผล่ ในด้านซ้ายด้านขวา โอ้ย เออ ฝั่งขวาเนาะ ฝั่งขวาจะโผล่มันจะโผล่ออกไปเยอะ มันเวลาเราเลี้ยวมันจะรอยรอยล้อเราก็จะหมด ก็คือมันกว้างกว่าล้อรถเนาะตอนนั้นคือ พอดีครับเกือบเกือบพอดี ก็เลยว่าจะปล่อย อีกไม่นานใจก็รอครับรอรอดูผมจะรีวิวให้ดูอยู่ ก็คือให้ผมเสร็จจากงานนี้ก่อนก็คือเจ้าเจ้าภาพแกเร่งเนาะแกอยาก แกอยากจะทำให้เสร็จ แกว่า เร็วเร็วน้อยเร็วหน่อยแกว่า ผมก็เลยจัดเลยให้ตามคำขอ รีบมาทำนะครับ มันงานใหญ่เนาะราคามันก็ได้ด้วย สิบนาสิบแปดไร่ทำถนนรอบ นี่รอบนาเลย แล้วก็มีปรับที่ด้วย แล้วก็จะฝั่งฝั่งนู้น ฝั่งนู้นประมาณอยู่สิบสามไร่นะครับว่าจะปรับใหม่ ว่าจะดันมาถมหนองตรงนู้น แกรอแมคโครมาขุดขุดขุดสระน้ำแกจะเลี้ยงปลา แกเป็นรับราชการทหารเก่า แกออกมาแกจะมาทำโคกหนองนาตรงนี้ ก็คือแกออกมาลาออกแกจะไม่ได้เกษียณครับก็คือถึงอายุราชการเนาะมันปลายชีวิต อยู่ก็กินเงินเดือนธรรมดาอยู่บ้าน บ้านก็มีครับบ้านแกอยู่ในบ้านก็มีนาก็มีเนาะ นาแกประหมดทั้งหมดก็ประมาณอยู่ โอ้สี่สิบกว่าไร่นะครับ แกก็จะมาขุดบ่อเลี้ยงปลา ก็คือแกจะทำการเกษตรเนาะพี่น้องปลูกของปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ผม ว่าซื้ออาชีพผมจะซื้อผมว่าจะหาวัวมาเลี้ยงอยู่ มันก็โอเคเนาะพี่น้อง เขาชั่งกิโลเนาะ เลี้ยงวัวแบบบ้านเราอ่ะบ้านนอก โลละเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยบาท เขารับซื้อไม่อั้น ผมว่าจะเลี้ยงอยู่ มันก็น่าจะได้ตัวตัวละหมื่นหมื่นสองหมื่นสามถ้าเราชั่งกิโล เราขายสมมติเราเลี้ยงเรามีสิบสองแม่เนาะ ปีแรกสองปีนี่เราถ้ามีหกตัวปีแรกสองปีเราอย่าพึ่งครับให้มันได้สิบกว่าตัวนี่นี่สิบห้าตัว แต่ละปีเราขายเดือนละตีเดือนละตัวเดือนเดือนละหมื่นสองดีกว่าไปทำงาน เป็นขี้ข้าเขา ทำงานสบายครับนั่งห้องแอร์แต่เป็นขี้ข้า กับ งานดี เงินเงินเดินอะไรเขาเรียกว่างานเดินเงินดีครับ ก็สบายกว่าเนาะ ไม่เป็น ลูกจ้างไม่เป็นขี้ข้าใครอยากทำก็ทำครับ เลี้ยงวัวมันก็ไม่ได้ลงทุนไงครับหญ้าเราก็ปลูกเอง อะไรก็เองนะครับ อ่ะ ผมจะต่อแล้วครับรีบทำให้เสร็จเนาะก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมารีวิวการตั้งผาน ว่าจะมีคนถามมาเยอะนะครับว่า เห็นผมโพสต์ลงกลุ่มเนาะรถ กลุ่มคนรักรถไถคูโบต้ากลุ่มรถไถไถจอยกัน มีคนถามมาปรับผานแบบไหนทำไมขี้ไถเสมอนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทำบอก ง่ายๆครับอ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ